ล้างมือบ่อยๆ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 
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณรงค์กร เจริญราษฎร์ครับ เรียนอยู่ชั้นป สี่ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิรายุ จันทร์วิสุครับ เรียนอยู่ชั้นป สาม ครับ
เราสองคนมาจากโรงเรียนชาติวิทยาครับ
มาจากโรงเรียนชาติวิทยาครับ
มื้อนี้เราสิมาแนะนำวิธีการล้างมือให้ถูกต้องเจ็ดขั้นตอนกันครับ
เออ เป็นหยังเราคือต้องล้างมือไอ้กอล์ฟ
เพราะว่ามือเรายังมีเชื้อโรคอยู่ล่ะสิ
โอ้ เรารู้สึกขึ้นมาอยากล้างมือแล้วเดะ
ปะ ไปเริ่มกันเลย เริ่มแรกเฮ็ดมือให้เปียก แล้วถูสบู่ให้เป็นฟอง
เรามาเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยเด้อครับ เอาฝ่ามือถูฝ่ามือ
นับหนึ่งถึงเจ็ดพร้อมกันเด้อครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สอง เอาฝ่ามือถูหลังมือกับสองนิ้ว
นับนับหนึ่งถึงเจ็ดพร้อมกันเด้อครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เปลี่ยนข้าง นับหนึ่งถึงเจ็ดพร้อมกันเด้อครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เริ่มขั้นตอนที่สาม เอาฝ่ามือถูฝ่ามือกับศอกนิ้ว
นับหนึ่งถึงเจ็ดพร้อมกันเด้อครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สี่ เอาหลังนิ้วถูฝ่ามือ
นับหนึ่งถึงเจ็ดพร้อมกันเด้อครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เปลี่ยนข้าง นับหนึ่งถึงเจ็ดพร้อมกันเด้อครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ขั้นตอนที่ห้า ถูหัวนิ้วโป้ง
นับหนึ่งถึงเจ็ดพร้อมกันเด้อครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนข้าง นับหนึ่งถึงเจ็ดพร้อมกันเด้อครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ต่อไปเป็นขั้นตอนที่หก เอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ นับ
นับหนึ่งถึงถึงนับหนึ่งถึงเจ็ดพร้อมกันเด้อครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เปลี่ยนข้าง นับหนึ่งถึงเจ็ดพร้อมกันเด้อครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ขั้นตอนที่เจ็ดขั้นตอนสุดท้าย ถูข้อมือ
นับหนึ่งถึงเจ็ดพร้อมกันเด้อครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนข้าง นับหนึ่งถึงเจ็ดพร้อมกันอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ครบ เจ็ดท่าแล้ว
แต่ว่า ควรล้างมือ ซ้ำท่าไปเรื่อยเรื่อยประมาณสองถึงสามนาที แล้วล้างมือด้วยน้ำสะอาด ส่ำนี้เราก็มีมือที่สะอาดพร้อมที่สิกินข้าวแล้ว
เออ อย่าลืมเช็ดมือให้แห้งนำเด้อครับ
ก่อนกินข้าวอย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนเด้อครับ
ก่อนกินข้าวอย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนเด้อครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมือ อยากจะรู้ อยากจะรู้ ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลย จะเป็นยังไง